I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ ทรูวิชั่นส์ สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร ทรูวิชั่นส์ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจมส์มิลเนอร์โพสต์ ไอ จี วี อาร์ ทำให้เริ่มหมดรักเกมฟุตบอล เจมส์มิลเนอร์นะครับแข้งสารประโยชน์ของลิเวอร์พูลระบายความรู้สึกในอินสตาแกรมส่วนตัวตนระบุว่า วี อาร์ เริ่มทำให้เสน่ห์ของฟุตบอลหายไป ลิเวอร์พูลทำแต้มหล่นหลังจากพลาดท่าเสียจุดโทษกับไบรตันในช่วงทดเวลาบาดเจ็บโดย วี อาร์ เรียกให้ผู้ตัดสินกลับไปดูภาพย้อนหลังจากจังหวะที่แอนดรูโรเบร์ตสันไปสะกิดขาเดนนี่เมลเบกกองหน้าของเดอะซีกัสทำให้จบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยหลังจบเกมนะครับเจมส์มิลเนอร์ที่รับบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกได้โพสต์รูปพร้อมกับข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวในเชิงที่ว่า วี เอ อาร์ ทำให้ความหลงรักในเกมฟุตบอลเริ่มจางไปมันชัดเจนและแจ่มแจ้งเลยหรอครับและเราก็ต้องมานั่งถกเถียงกันเรื่อง วี เอ อาร์ แล้วล่ะแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่รู้สึกแบบเดียวกันว่าความรักในเกมฟุตบอลมันน้อยลงไปจากสถานะปัจจุบัน ทางด้านลุยส์กาเซียนะฮะอดีตแข้งดังของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็คอมเมนต์ตอบใน ไอ จี ของเจมส์มิลเนอร์ในเชิงหงุดหงิดว่าขนาดดูที่บ้านยังน่าหงุดหงิดขนาดนี้นึกไม่ออกเลยว่าถ้าอยู่ในสนามจะน่าหงุดหงิดขนาดไหนนะฮะ ก็ วี เอ อาร์ ทำลายวงการฟุตบอลไปแล้วนะครับเสน่ห์ของฟุตบอลเริ่มเลือนลางหายไปนะฮะเบื่อเหมือนกันนะครับเนี่ย เจอร์เก้นคล็อปติดกับดักสื่อของขึ้นหลังพาดพิงว่าเดอร์เห็นแก่ตัว ตอบโต้นักข่าวอย่างดุเดือด เจอร์เก้นคล็อปนะครับตอบโต้ดุเดือดกับนักข่าวหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลทำได้แค่เสมอกับไบรตัน หนึ่งหนึ่ง ในช่วงหัวค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยหลักๆคือพูดถึงเรื่องโปรแกรมการแข่งขันแถมยังมีการพาดพิงไปยังคริส วาเดลกุนซือของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดว่าเห็นแก่ตัว ลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเสมอกับไบรตันโดยพลาดท่าเสียจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บขณะเดียวกันก็มีผู้เล่นของหงส์แดงบาดเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งรายนั้นก็คือเจมส์มิลเนอร์ที่มีการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับหรือแฮมสตริงจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกทำให้ตอนนี้นะครับแชมป์เก่าแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอปัญหาแข้งเดี้ยงกันระนาวและเจ้าเกมเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ บี ที Sport สื่อที่รับหน้าที่การถ่ายทอดสดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวถึงเรื่องโปรแกรมการแข่งขันพร้อมประชดประชันว่าขอแสดงความยินดีกับนักข่าวที่มีส่วนทำให้ลูกทีมของตนได้รับบาดเจ็บและยังลามไปถึงคริสเรเดลกุนซือของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ผมไม่รู้ว่าผมพูดบ่อยแค่ไหนเรื่องเวลาเตะแต่คุณก็ยังเลือกแข่งเวลาเที่ยงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นเจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับเดสเคลลี่นักข่าวของ บี ที Sport หลังจากเกมวันพุธเราก็มาเตะกันในวันเสาร์เที่ยงครึ่งมันอันตรายต่อผู้เล่นจริงๆ เจอร์เก้นคล็อปซึ่งเคยออกมาพูดถึงเรื่องการลงแข่งขันในเกมยุโรปวันพุธแล้วต้องมาเล่นกันในวันเสาร์เป็นคู่แรกว่าคือปัญหาแถมทีมยังต้องเจอกับการวางโปรแกรมแบบนี้ถึงสามครั้งซึ่งครั้งแรกก็คือการดวลกับเอเวอร์ตันที่จบลงด้วยสกอร์ สองสอง และล่าสุดที่บุกไปเสมอกับไบรตันรวมถึงยังมีอีกนัดหนึ่งก็คือการเจอกับคริสตัลพาเลซจนกว่าปีนี้จะผ่านพ้นปีนี้เราจะต้องเจอช่วงเวลาแบบนี้ถึงสามครั้งดูซิว่ามีใครเจอแบบนี้บ้างไม่มีทำไมคุณถึงยังต้องเลือกให้เราเจอคริสตัลพาเลซอีกล่ะเจอร์เก้นคล็อปพูดกับเคลลี่พร้อมกับกล่าวขอยินดีด้วยนะที่ทำให้เจมส์มิลเนอร์ได้รับบาดเจ็บเรามีอีกเกมที่ต้องลงเล่นในวันพุธและวันเสาร์ตอนเที่ยงก่อนถึงปีใหม่นี่คือช่วงเวลาที่ยังลำบากหากคุณต้องเล่นตอนสามโมงหรือห้าโมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นมันก็เหมือนกันนั่นแหละสำหรับการถ่ายทอดสด ผมไม่ได้ว่าคุณหรอกนะหมายถึงนักข่าวผมแค่บอกว่ามันเป็นอย่างไรมันไม่ใช่แค่ผู้เล่นของผมที่เจอปัญหาผมต่อว่าไปยังโทรทัศน์มีผู้จัดการทีมคนอื่นๆอีกคนที่เจอปัญหาเดียวกันกุนซือหงแดงกล่าวมาตลอดว่าพรีเมียร์ลีกควรเปลี่ยนตัวผู้เล่นในห้าคนแต่ท้ายที่สุดจากผลโหวตก็ยังยืนยันให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นแค่สามคนต่อไปงั้นลองไปถามคริสเวลเดลดูสิเราจะหลีกเลี่ยงเรื่องนั้นได้หรือไม่นั่นก็คืออาการบาดเจ็บเรามีการคุยกันระหว่างผู้จัดการทีมเมื่อสัปดาห์ก่อนมันคือ สิบห้าต่อห้า ไม่ก็ สิบหกต่อสี่ เพื่อที่จะให้เปลี่ยนตัวได้ถึงห้าคนคริสเวลเดลบอกผมว่าผมเห็นแก่ตัวซึ่งผมก็คิดว่าสิ่งที่เขาพูดมันก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันผมเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ตอนคุมไมล์มาแล้ววันนี้หากเราเปลี่ยนได้ห้าคนผมก็จะถอดแอนดี้โรเบอร์สันแล้วส่งคอสตัสสมิกันลงแทนเพื่อเซฟโรโบมันไม่ใช่เพื่อให้เกมของเราดีขึ้นแต่เพื่อเป็นการป้องกันเขามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของแท็กติกหรือระบบการเล่นแค่ต้องเซฟผู้เล่นเอาไว้แค่นั้นขณะเดียวกันนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ในเวลาต่อมาและกล่าวว่าตัวเองเหมือนพูดอะไรพลาดไปในตอนให้สัมภาษณ์กับ บี ที Sport ในบางครั้งผมก็พยายามจะกล่าวถึงอะไรที่เป็นปัญหาแต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าโอ้ผมทำมันไปแล้วล่ะเพราะเขาต้องการให้ผมให้สัมภาษณ์แบบนั้นแล้วเราก็ได้มันมามันช่างโง่เขลาที่ไปติดกับดักแบบนั้นและตอนนี้เขาก็ได้พาดหัวข่าวตามที่เขาต้องการแล้ว อย่าเพิ่งขายอดีตแข้งเชื่อชากิรี่ยังมีประโยชน์กับลิเวอร์พูล แดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตกองกลางของสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษชื่อว่าเชอร์แดนชากิรี่เพลย์เมเกอร์ร่างบิ๊กยังสามารถมีประโยชน์กับทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ได้ตามการรายงานจากเดมิลเลอร์ กองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับต้องนั่งรอโอกาสข้างสนามเสียเป็นส่วนใหญ่หลังจากเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บโดยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเพียงแค่สองนัดเท่านั้นในซีซั่นนี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะต้องนั่งบนมานั่งสำรอง รวมทั้งการมาของดิโก้โจต้าที่ระเบิดฟอร์มได้อย่างร้อนแรงซึ่งดูเหมือนจะทำให้อนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์เหลือน้อยลงไปทุกที อย่างไรก็ตามเดนนี่เมอร์ฟี่ก็เชื่อว่าชากิรียังมีประโยชน์ต่อลิเวอร์พูลในการลุ้นป้องกันแชมป์โดยกล่าวว่าผมคิดว่าการมาของโชต้านั้นสามารถช่วยทีมได้มากเลยทีเดียวและผมก็ได้คุยกับหลายๆคนพวกเขาก็บอกว่าชากิรีเองก็ดูที่จะเฉียบคมขึ้น เขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยในการไปเล่นกับทีมชาติแต่ผมก็หวังว่าเขาจะสามารถกลับมาสร้างผลงานให้กับทีมในซีซั่นนี้ได้อย่างสุดยอดอดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลกล่าวฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งขายเขาออกจากทีมเพราะเขายังมีประโยชน์กับลิเวอร์พูล ภูมิใจสุดๆเจอร์เก้นคล็อปเอ่ยชื่อหนึ่งแข้งสุดยอดเยี่ยมแม้หงแดงได้แก่เจ้านกแดงนวล เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเอ่ยชื่อแข้งหงแดงคนหนึ่งที่เขาบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังนำลูกทีมบุกไปเจ๊ากับไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เจอร์เก้นคล็อปนะครับเปิดเผยผ่าน บี ที Sport ว่าเขาคิดว่าแนทฟิลิปเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับไบรตัน หนึ่งหนึ่ง ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หงแดงได้เก็บเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นในเกมพบกับนางดวนไบรตันนะครับโดยดีโก้โชต้าทำประตูให้กับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนหลังเล่นไปหนึ่งชั่วโมงอย่างไรก็ตาม วี อาร์ ก็ริบประตูคืนจากลิเวอร์พูลถึงสองลูกเนื่องจากล้ำหน้าและไบรตันก็ไม่ได้จุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากการเช็ค วี เอ อาร์ ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ผิดหวังสำหรับทีมแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปรู้สึกดีใจกับผลงานในแนวรับของพวกเขาโดยเลือกจะยกย่องแข้งในวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นพิเศษ ผมคงไม่สามารถภาคภูมิใจกับเด็กๆได้มากกว่านี้อีกแล้วสำหรับวิธีการเล่นของพวกเขาในวันนี้กุนซือชาวเยอรมันกล่าว เรามีปัญหาเล็กน้อยในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกกับแนวรับสุดท้ายเพราะเราไม่ได้ลงมาในเวลาที่เหมาะสมในครึ่งหลังเรามีปัญหาเรื่องพลังงานในสถานการณ์เกี่ยวกับประตูเรายอดเยี่ยมนะประตูของโมเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมลูกโหม่งของซาดิโอนั้นก็โดดเด่นนัทฟิลิปเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆบอกตามตรงนะคุณต้องการโชคเล็กน้อยอยู่เสมอในการชนะเกมเยือนที่ยากลำบากแต่วันนี้เราโชคไม่ดีผมคิดว่าสามประสานในแดนหน้าเล่นเข้าขากันได้ดีจริงๆฟิลิปได้ลงสนามเป็นครั้งที่สองเท่านั้นในฤดูกาลนี้และหากดูจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่ลิเวอร์พูลมีก็ดูเหมือนว่าเขาจะได้มีโอกาสมากขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงและแน่นอนว่าเจอร์เก้นคล็อปรู้สึกประทับใจสุดๆกับสิ่งที่เขาได้เห็นจากแข้งดาวรุ่งรายนี้นะฮะก็เล่นดีจริงๆนะฮะสำหรับนัทฟิลิปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโดยในช่วงแรกๆก็ยืนตำแหน่งผิดพลาดอยู่นะฮะแต่หลังจากนั้นปรับตัวได้ก็เล่นดีทีเดียวนะครับก็ยืนคู่กับฟาบิโอถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.